ไม่เต็มร้อยเพราะระยะทางค่ะ บอกว่าเพิ่งแต่งงานกันได้แค่สี่เดือน สามีก็ไปทำงานต่างจังหวัด สามีรักและดีมาก ในเวลาที่มีเพศสัมพันธ์กัน เขาก็จะอ่อนโยนนิ่มนวลมากทำให้มีความสุขและถึงจุดสุดยอดทุกครั้งนะคะ
อืม
แต่เรื่องความห่างไกลเนี่ยเป็นปัญหาทำให้ความรักไม่เต็มร้อย มีแต่ความเศร้า ช่วงเวลากลางคืนก็นอนคิดถึงเขาตลอด ในแต่ละคืนบางคืนถึงกับร้องไห้ ควรจะทำอย่างไรดีคะ เขาก็โทรหาตลอด แล้วก็ยังคิดถึงมากมากค่ะ
ถ้าเป็นยุคก่อนนะครับมัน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 ยุ่งเหมือนกัน มันไม่มีการสื่อสารอะไรกัน
เพราะอะไร อ๋อโทรส่งโทรศัพท์
นะครับแต่ยุคนี้เนี่ยอย่างน้อยการที่เราได้ยินเสียงเนี่ยเราก็ยังรู้ว่ามีใครสักคนหนึ่งซึ่งหวังดีเราห่วงใยเราเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ห่างไกลกันเนี่ยนะครับสามีภรรยาคู่รักเนี่ยพยายามโทรคุยกันครับไอ้ไอ้บางอย่างที่เสียเงินบ้างโดยใช้เทคโนโลยีผมว่ามันคุ้มอันนี้นะครับทีนี้ไอ้ไอ้เรื่องต่อไปที่จะแนะนำไอ้ไอ้เรื่องเกี่ยวกับบทพิศวาสอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับว่ามันมันมันบางทีมันขาดหายไปเพราะมันอยู่ห่างไกลกัน
เอ๊ะ มีคนถามงี้นะคะอาจารย์บอกยิ่งโทรยิ่งคิดถึงไม่โทรดีไหมจะได้ เหมือนกับชาชาชินชินไปเพราะมีคนบอกยิ่งโทรยิ่งคิดถึงใหญ่เลยยิ่งได้ยินเสียงยิ่งคิดถึงมากขึ้น
คำคำตอบอันนั้นก็คือถ้าให้ผมตอบอย่างตรงประเด็นเลยคือว่าไม่ดีไม่ดีตรงที่ว่าถ้าไม่โทรกันเนี่ยมันคิดเอาเองว่าอีกคนคิดอย่างไรแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
เวลาความรู้สึกนึกคิดของคนเราเนี่ยเวลาคิดเนี่ยจะไม่ค่อยคิดในทางบวกจะคิดในทางร้ายๆอันอันนี้ต้องเข้าใจลักษณะจิตวิทยาก่อนนั้นเวลาเราโทรคุยกันบางทีมันนึกถึงในทางร้ายๆพอได้ยินเสียงอ๋อไม่ได้เป็นอะไรอ๋อยังรักเราอยู่เรื่องนี้สำคัญมากครับถ้าเกิดคุณผู้ชายคนไหนเนี่ยห่างไกลผู้หญิงอยู่เนี่ยอย่างน้อยต้องโทรไปบอกเธอว่ายังรักอยู่นะจ๊ะก่อนนอนกุ๊ดไนท์แค่นี้ผู้หญิงนอนหลับฝันดีแล้วคืนนั้นแต่ไอ้ความคิดถึงที่มันมีอยู่ต่อกันเนี่ยต้องทำใจครับต้องคิดให้ตกผลึกจะตกตะกอนกวนคุณคุณก็ในเมื่อมันต้องห่างไกลกันด้วยหน้าที่ด้วยอะไรนะครับกายมันห่างกันแต่ใจยังอยู่ด้วยกันเนี่ยสำคัญนะครับสมัยผมแต่งงานผมอยู่กรุงเทพนะครับภรรยาอยู่เชียงใหม่อยู่กันตั้งหลายปีจนเจ้านายภรรยาไล่ให้มาอยู่กับผม
อืม
<laughs> นะก็ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าถึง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 กายมันอยู่ไกลกันแต่ใจมันอยู่ด้วยกันคุยกันได้เพราะฉะนั้นก็ก็ยังอยากจะว่าให้คุยกันแต่ต้องคุยกันอย่างเป็นผู้ใหญ่อย่าไปคุยกันแบบเด็กๆแหมยิ่งคุยยิ่งคิดถึงแล้วอยากจะเจอกันอย่างนั้นไม่ได้
เออ อ๋อครับ
นะคุยกันแบบผู้ใหญ่นะครับส่วนไอ้เรื่องบทพิศวาสที่มันล้างลาไปนานๆกลับมาเจอสักทีนะผมว่าบางทีมันก็หวานซึ้งนะ นะครับไม่จำเป็นจะต้องแบบนั้นทุกวันเพราะว่าคุณภาพน่าจะสำคัญกับปริมาณ
ครับ ครับ
นะครับ
จะลดความคิดถึงยังไงฮะถึงขนาดนอนร้องไห้นี่น่าเห็นใจฮะ
น่าเห็นใจครับคือโดยปกติผู้หญิงเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าผู้หญิงต่างกับผู้ชายสักนิดหนึ่งผู้ชายพอไปทำงานทำการแล้วเนี่ยก็จะเพลิดเพลินเจริญใจทำงานไปมีความสุขแต่ผู้หญิงทุกครั้งที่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 มีคนรักเนี่ยมีชายคนรักที่แน่ใจว่ารักแล้วเนี่ยเวลาไปทำงานมันก็ยังคิดถึงผู้ชายอันนี้ต้องเข้าใจ นะครับเพราะว่าผู้ชายเนี่ยสมองซีกซ้ายเนี่ยพัฒนาเยอะสมองซีกซ้ายคือสมองของหลักการสมองซีกขวาสมองจินตนาการ นะครับส่วนผู้หญิงเนี่ยสมองซีกเนี่ยพัฒนาเยอะ
รอจินตนาการ
เพราะนั้นมันก็มีจินตนาการคิดถึงเขายังรักเราไม่นออะไรไม่นอมันก็ร้องไห้ถ้าจะถามผมผมบอกว่าอยากจะร้องไห้ก็ร้องไห้ไปเถอะครับแต่อย่าร้องไห้ให้เสียใจร้องไห้ให้มันสะใจสักทีเดียวเลยร้องให้มันจบไปแล้วหลังจากนั้นอยู่อย่างเข้าใจเราจะมีความสุขกว่า
อืม
นะครับต้องเป็นแบบนั้น
แม่วันนี้คุณหมอมาจับ <laughs> เอาละครับดีครับ